มันมีหม่องออกบ่
เอ้าเป็นไรเหรอ เป็นหยัง
น้ำมันมันรั่ว
นี่เครื่องใหม่ๆนะ
แล้วรั่วถึงพวกคาบู
ไหนลองยกดูดิมันมีน้ำมันไหม ตอนนี้มีน้ำมันป่ะพ่อ
บ่มีดอกพอเปิดเบิ่งบ่มี
ดี
เพราะว่า มันมีข้างอยู่แน่มัน
นี่ มันไหล มันไหลมาจากไหนลองเติมดิเรา เติมดูว่ามันไหล
ต้องเติมว่ามันสิออกไหลออกหม่องไหนต้องเติมมึง
ไหลมาจากไหน โอ้เครื่องใหม่ๆไหม
อย่าเติมเยอะ
ยังวะ ไม่ได้เรื่องเลย
ถังรั่ว
ไปวางโดนอะไรหรือเปล่าพ่อ
บ่
ตีไม่ได้หล่นไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไปว่าง โดนหยังสิไปหลุดมือใส่
ใส่อีกใส่อีก
เนี่ยแต่ว่างไว้นี่มันก็หัวนี่นั่นน่ะ
ตี
ว่างไว้นี่เมื่อวานนี่
โอ้ ยังวะ โจกเท่
เออเวลาเขาติดเครื่อง มันพุ่งจะไหลยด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 ออกหมดเลย
บ่ มันไหลมาจาก แม่นบ่บ่แม่นพ่อปิดโอลิงนี่บ่ดีบ่
บ่
ดี
มันบ่ได้ออกมาหนีได้หลังมันออกพุ่นน่ะ
ติดเครื่องมึงเดี๋ยวบ่เรา ปิดอันนั้นก่อนใส่กองก่อนเออ ใช่ไหม โอ้ยังไม่ได้ใส่หัวเทียน อืมเครื่องใหม่ๆไหม นี่ โอ้มันมีหลบหัวเทียนอยู่นะ อันนี้จะลองติดเครื่องดูดิมันไหลจังไหนแบบใด ใครเคยเป็นบ้างครับ การนี้น้ำมันเบนซินรั่ว มันรั่วมาได้ใส แต่มันสตาร์ทติดมันบ่
ตัดติดบ่ติดพอจะได้ตัดไม้สิ
ฮะ เออลองเบิ้ง
ตัดไม้น่ะมันรั่วแห้งเวลาเฮา
ยกเบิ้งเรา นั่นไหลแล้วนั่น
ฮะ
บีบเบิ้งบีบเบิ้ง กดคันเร่งเบิ้ง เออ ไม่อันนี้น้ำมันหล่อลื่นมันดิไม่ใช่ป่ะ
มันรอลื่นจังไดมันบ่แม่นรอลื่น
ฮะ
รอลื่นไสมันสิไปออกคักปานนั้น
นี่ไหม นี่ไหมที่มันไหลไหม ใช่ไหมเหรอจับดูดิ
ลองเครื่อง
หืม ดมดูดิ
เบนซิน
มันอะไร
อืมไม่มีกลิ่นเบนซินเลย
อืม
เนี่ยเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่มันย่อยออกนี่มันย่อยลง คันน้ำมันเครื่องมันหลายปานนี้
มันเครื่องเลยพ่อ มันเครื่องนี่
น้ำมันเครื่อง
เนี่ย นี่
น้ำมันเครื่องมันคือที่ออกคักปานนั้น
มันเครื่อง
ไอ้พวกนี้มันน่าจะไปอุดนะอุดแล้วพอตาใช้ไปแล้ว
ใช่ เศษเศษมันอุดพอทีนี้มันมันหาย
มัน มันหายแล้วมันก็ออกมา
นี่เราไปลองเราเตะดมมันดิพี่ว่าน้ำมันเครื่องนะ พี่ว่าไม่ใช่เบนซินนะ เนาะ
ครับ
เนาะ
พ่อก็ว่ามันย่อยเทรถใส่นั่นก็ ว่าแม่นน้ำมัน
บ่แมน
น้ำมันเครื่อง
มันเครื่องแหละ
ถ้าเป็นซินปลานี้มันแห้งแล้วนี่
เออแมนอยู่ถ้าเบนซินมันแห้งแล้วพ่อนี่
มันแห้งมันระเหย
เนี่ย นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
อืม
ลื่นเลยนี่
นี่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 
เบนซินมันไม่ลื่นอย่างนี้ดิ
นี่ แมนนะมันเครื่องละ
เฮ็ดจังไดสนะน้ำมันเครื่อง
ฮะ
มันบ่ได้ใส่บ่อยโพดบอกให้มันรั่วแบบนี้
ไม่พ่อก็ไม่ต้องใส่ หยอดโซ่นี่เลย
หึ
เอา
เอาน้ำมันสีดำอ่ะน้ำมันเครื่องเก่าหยอดนี่ก็ได้ที่เขาใช้กันอ่ะ
ตัดตัดไปนิดนึงก็หยอดแล้วก็ตัดตัด
อ่าน้ำมันเครื่องเก่าเยอะแยะ
อ๋อรู้แล้วนี่ไอ้นี่มันคาไว้นี่
ฮะ
เนี่ยมันก็ไหลนะ
ไหน
เพราะเนี่ยถ้าเราบีบนี่มันก็ไหลนะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันต้องล็อกไว้
ครับ
อืม
ล็อกไว้สู่มันสิเดินติ
บ่แม่นเวลาเขาหยุดใช่ไหม
เวลาตาไม่ตัดนะ
เวลาเขาเก็บมาเขาบ่ใส่เราก็ล็อกตัวนี้ไว้ แม่นนี่มันมีหม่องเปิดอยู่ตัวนี้บ่
ครับ
เออเอาประกอบน็อตขึ้นบ่แม่นหรอก มันเครื่องตัว
เกือบแล้ว
ยังว่าอยู่มันรวยอย่างเร็วแท้วะ
ใช้ยังไม่ถึงปี
ยังว่าอยู่คันเบนซินมันต้องมีมันต้องแห้งแล้วตอนนั้นน่ะ
นี่ตาก็ลองใช้ดูถ้ามันหมดเร็วแต่เราด้วย
อันนี้ก็น้ำมันเครื่องตัวนี้
แมน
เติม
บ่แมนอันนั้นไฮดรอลิกเด้
หึ
ไฮดรอลิกนะ
มันเป็นไฮดรอลิก
ไฮดรอลิก เอ ดับเบิลยู สี่หก อ่ะนะ
ไฮดรอลิกตา
มันไฮดรอลิกนั่นแหละ ผมเลยเอามาใส่นะ มันใช้ได้อยู่
power
เออน้ำมัน power คือตัวเดียวกัน เอ้า อะไรหล่น
อ่ายางไอ้นี่
เกิดความเข้าใจผิดกันครับตาว่าน้ำมันเบนซินรั่วแต่ไม่ใช่เด้อ น้ำมันเครื่อง
เขาใส่น้ำมันเครื่องเขาใส่ดีติ
แมนใช่นี้
รู้ได้ไงวะ
พอเปิดเบิ่งว่าเห็นมีเลย
อยู่ยังไงดีเรา
อยู่นี่แหละพี่ เนี่ยล็อกกุญแจ อืม ต้องเข้าล็อกไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ทุกเทียนนี่ใส่ทีหลังเหรอ
ใส่ทีหลัง
มันติดอ๋อมันต้องเข้ามาตรงนี้
ครับ เป็นล็อกของมัน
อันนี้อะไรวะ
โอ้ยมันแท้
อ้าวไม่ เดี๋ยวประกอบคืนครับสรุปแล้วไม่ใช่น้ำมันเบนซินรั่วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ